อย่าลืมกด subscribe กด like แชร์และทิ้งคอมเมนต์ไว้ คนเหงาอ่านทุกคอมเมนต์ ขอบคุณครับ
นี่สวมบทบาทคล้ายๆฟู้ดแพนด้านิดนึง มาชิมนะครับ ร้านงัว
งัวร้านราเมนที่คิดค้นสูตรพิเศษเพื่อเข้ากับเนื้อ smoke โดยเฉพาะสายเนื้อต้องติดตามครับ
มีหลายคนเขาบอกว่าให้ลองมาชิมดูนะครับร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยเด็ดเดี๋ยวไปดูกันเลย
บรรยากาศของร้านก็ตกแต่งแบบง่ายๆนะครับ มีเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็ลูกค้าที่มาเป็นหมู่คณะเชิญชั้น 2 นี่คือเมนู คนเหงาสั่งเนื้อสับไข่ดิบแห้งกับเนื้อรวม ครัวก็เป็นลักษณะครัวเปิดที่สามารถที่จะดูเชฟปรุงราเมงให้เราได้นะมาแล้วครับ อันนี้คือเนื้อสับไข่ดิบแห้ง ร้านนี้มีดีที่เส้นครับบอกเลยเส้นโคตรดี เหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็แข็งนิดๆ ส่วนตัวคนเหงาชอบเส้นแบบนี้อยู่แล้ว เนื้อสับที่ให้มาก็เข้ากัน พร้อมกับซุปที่ไว้คอยล้างปาก เดี๋ยวรออีกหนึ่งเมนูครับ ระหว่างนั้น ชามนี้เป็นเนื้อ smoke แล้วก็ซี่โครงตุ๋นพร้อมเพิ่มไข่ คนเราแนะนำให้เติมพริกน้ำส้มของทางร้านนะครับ จะทำให้น้ำซุปเด็ดมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านการบริการก็จะมีแม่ของเชฟคอยให้บริการอย่างไม่ขาดตกบกพร่องครับ
จะลำบากนิดนึงสำหรับคนที่ขับรถมานะเพราะมันหาที่จอดรถยาก อาจจะต้องจอดตามทางเนี่ยครับ
สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงก็เชิญจอดข้างถนนนะครับ แต่ใครที่ไม่ชอบคนเหงาแนะนำให้ขับไปหน่อย มองทางซ้ายมือไว้ครับ ซอยที่มีเคอรี่อยู่หน้าซอยเลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วมองทางซ้าย จะมีที่จอดรถแบบเสียเงิน 20 บาทอยู่ รับรองว่าปลอดภัยครับ ส่วนใครที่มาไม่ถูก ลองดูจากแผนที่หรือ Facebook Fanpage ของงัวได้ ส่วนคลิปหน้าคนเหงาจะพาไปชิมที่ไหน โปรดติดตามครับ